เชียร์ ฑิฆัมพรค่ะโผล่ให้กำลังใจนางเอกรุ่นน้องหลังเลิกแฟนหนุ่มที่คบนานมาถึง 8 ปีค่ะ ก่อนหน้านี้นางเอกดังกรีน อัษฎาพรได้ประกาศเลิกรากับธันวาหลังทั้งคู่คบกันมานานถึง 8 ปี กรีนได้เปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์เผยว่ารักครั้งนี้จบลงไม่มีมือที่สามอย่างแน่นอนค่ะ สาเหตุการเลิกรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เราปรับแล้วกันหลายครั้ง เป็นเรื่องของความชอบที่แตกต่างกันค่ะ ล่าสุดเมื่อเช้ามาส่องอินในสตาแกรมของเชียร์ ฑิฆัมพรนางเอกรุ่นพี่ เชียร์ได้โพสต์ภาพคู่กรีนและทั้งเขียนข้อความว่าทุกอย่างมีเส้นทางของมัน และมีเรื่องราวที่ดีซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ เป็นกำลังใจให้น้องกรีนค่ะ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแผ่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิเชียร์น่ารักกับน้องเสมอ ปาให้กำลังใจรัวๆเลยนะคะ สู้ๆพี่กรีนคนเก่ง โสดสวยเก่งมากๆค่ะ เดี๋ยวก็เจอคนที่ดีเข้ามานะคะ และคอมเมนต์อีโมจิค่อนข้างหัวใจจะเยอะค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ